เมนูผัดเผ็ดกบจ้า ผัดเผ็ดเป็นตอนเนาะจ้า บ่ได้สับละเอียดเนาะ เพราะว่าไม่สะดวกจ้ะ และอีกอย่างมันก็สิเป็นการรบกวนชาวบ้านนำล่ะ ไผมักรสชาติใดก็ปรุงเอาเนาะจ้ะ มักน้ำน้อยน้ำหลายก็เฮ็ดเอาจ้า แต่โดยส่วนตัวมักแบบว่าสับละเอียดเนาะจ้ะ แต่ว่าสถานที่บ่อำนวยจ้ะพี่น้อง คันแม่นอยู่บ้านนี่ฟักปกๆ เลยล่ะจ้ะ บ่รู้ว่าอยู่ร้านเขาสับละเอียดให้บ่เนาะ เดี๋ยวเทื่อหน้าก่อนจะให้เขาสับให้ มาเด้อ มาเด้อ ได้หยังกินแลงเนาะ เบิ่งตับกบ ตับกบ นี่คือตับกบ มาเด้อพี่น้อง ชาวแมว ของแซ่บอยู่ที่คนชอบเนาะจ้ะ คนกินก็กิน คนบ่กินก็บ่กินเนาะจ้ะ ก็บ่ว่ากัน มักไผมักมัน ชอบใครชอบมัน มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า ไผบ่แซ่บ อิ๋วแซ่บคือเก่าจ้ะ